สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กิ๊บจะหยิบแบรนด์ญี่ปุ่น ชื่อว่า Kohgendo นะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันละค่ะ แบรนด์นี้เนี่ยจริงๆแล้ววางขายในเมืองไทยนานมาพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เป็นที่รู้จักมาก แล้วกิ๊บก็เลยรู้สึกว่ากิ๊บมี product ของเขาหลายๆตัว ก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน แล้วรองพื้นของเขาเป็นรองพื้นที่ดีมากด้วยล่าสุดนะคะกิ๊บจับใน Best of ของปี 2020 ไว้ด้วยนะ ตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ยมีเคาน์เตอร์ใหญ่ที่เป็นทางการอยู่1เคาน์เตอร์นะคะ คือที่สยามพารากอนจะมีอยู่ใน Eve and Boy อีกบางสาขา แบรนด์นี้จริงๆแล้วอ่ะเป็นแบรนด์ที่เกิดจากประเทศญี่ปุ่น ใน product ของเขาเนี่ยจะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะคะ แต่เชื่อไหมว่าไปดังที่อเมริกาแบบดังมาก ซึ่งแปลกเพราะว่ากิฟรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้อยู่ในกระแสหลักของที่ญี่ปุ่นด้วยนะ แต่ที่อเมริกาคือ Beauty Blogger หลายๆคนเนี่ยเอา product ของเขาไปรีวิวโดยเฉพาะตัวรองพื้นค่ะ แล้วพูดไปพูดมาจนกลายเป็นว่าแบรนด์เนี้ยขายดีตุ้ม เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะคือเป็น product ที่แปลกนิดนึงเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้รีวิวสำลีเท่าไหร่นะ แต่ว่าตัวนี้ชื่อว่า 100% Pure Organic Cotton นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสำลีที่เขาบอกว่ามีความพิเศษตรงที่ไม่ผ่านการทำเคมีใด ๆ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีการฟอกสี ไม่มีการทำให้สีเนี่ยมันเป็นสีขาวขึ้นนะคะ แล้วในเนื้อของเขาเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีใยที่เดาว่าเป็นใยของ cotton อยู่ในเนื้อของเขาด้วย แล้วสำลีเขาว่าจะออกสีแบบครีมครีมไม่ใช่เป็นสีขาวแผ่นใหญ่ดีมาก แล้วมันนุ่มมากทุกคน แล้วในเนื้อของสำลีเรารู้สึกจริงๆว่ามันมีแบบมีความฟูมีความฉ่ำอยู่แล้วมันนุ่มจริงๆอะค่ะ มันซับน้ำยาได้ดี แต่ว่าไม่ดูดน้ำยาเข้าไปอยู่ในเนื้อสำลีนะ แต่ว่าก็ยังเช็ดทำความสะอาดได้ดีอยู่ แล้วกิฟรู้สึกว่ามันระคายเคืองกับผิวน้อยมากๆค่ะ ไม่บาดผิวหน้า ไม่บาดตาเวลาเช็ดเมคอัพรีมูเวอร์ใด ๆ เลยนะแต่ราคามันอาจจะสูงนิดนึงนะ ถ้าเทียบกับสำลีอื่นๆนะคะ แต่ว่าห่อมันก็ใหญ่ใช้ได้นาน แล้วตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเอาไปใช้เป็นแมสได้ด้วยนะ ถัดไปนะคะคือเป็น cleansing wipe ค่ะ อันนี้เนี่ยกิฟได้มาเป็นแพ็กเกจเล็กมีทั้งหมด 10 แผ่น ถ้าจำไม่ผิดราคาแรงเหมือนกันอยู่ที่ประมาณ 700 บาท แต่ว่าเขาจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ อยู่ที่ 40 แผ่น 800 บาท เพราะฉะนั้นนะทุกคนถ้าใครอยากลองไปซื้อแพ็คใหญ่นะคะ มันคุ้มกว่ากันเยอะมากเลยกิฟได้ดูคลิปของ Kathleen Lights ซึ่งเขา rave ถึงตัวนี้ไว้เยอะมากว่าแบบมันดีมากเลยนะคะ พอกิฟได้เอามาลองแล้วว่ามันดีจริงๆทุกคนในส่วนผสมของเขานะคะ จะมีส่วนผสมของสมุนไพรจากธรรมชาติ แล้วก็มีน้ำแร่จากจุดของญี่ปุ่นที่ชื่อว่าอิซุโมะนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยจะไม่มีน้ำมัน มันจะไม่เหมือน cleansing wipe อื่นๆเลย เพราะว่าภาพจะแผ่นใหญ่มาก แล้วก็หนานุ่มมาก แล้วน้ำยาที่ใส่มามันชุ่ม คือมันจะไม่ใช่เปียกแต่มันจะชุ่มอยู่ในเนื้อแผ่นของมันแบบพอดีพอดีค่ะ แล้วเช็ดทำความสะอาดหน้าลงไปแล้วอะคือดีมากทุกคน เพราะว่าเอาเครื่องสำอางทุกอย่างออกจากใบหน้าได้หมดเลย ไม่ว่าเครื่องสำอางที่แบบติดทนมากๆ อย่างเช่น มาสคาร่าอายไลเนอร์ที่ปกติเราจะต้องใช้เมคอัพรีมูเวอร์แบบ eye makeup เช็ดออกก่อนนะคะ ตัวนี้คือไม่ต้องสามารถเช็ดออกได้ทันทีเลย แล้วสะอาดหมดจดจริงๆ แล้วพอเช็ดลงไปเสร็จแล้วอะเรารู้สึกว่าหน้าเราอะยังนุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งไม่เอียดไม่กึดนะคะ รู้สึกจริงๆว่ามันคงความชุ่มชื่นบนผิวเราอะได้ดีมากๆ ผ้าเช็ดของเขาอะมันใหญ่มันเหนียวผ้ามันดีมากจริงๆอะทุกคน คือเช็ดจนหมดทั้งหน้าเสร็จแล้วอะทั้งแผ่นอะยังดูไม่สกปรกเลย พอใช้เสร็จแล้วอะกิฟจะเอาไปเช็ดอย่างอื่น ไม่ว่าเช็ดห้องเช็ดเคาน์เตอร์เครื่องสำอางกิฟยอมรับเลยนะว่าคือแพงมากค่ะ แต่บอกเลยว่าถ้าใครไปถึงนะ มันดีมากจริงๆ ถัดไปนะคะ ตัวนี้คือเป็นกันแดดชื่อว่า Watery Spa UV SPF 50+ PA 4+ นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีน้ำแร่จากจุดของญี่ปุ่นที่เรียกว่าอิซึโมะเหมือนกันนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่กิฟว่าพิเศษตรงที่เนื้อของมันอะบีบออกมาจะเป็นสีขาวเลยนะคะ แต่พอเกลี่ยลงไปบนผิวแล้วอะมันจะกลายเป็นไม่มีสี แล้วเนื้อมันอาจจะมีความบางเบามากๆ แบบกลืนกับผิวมากๆ ไม่รู้สึกหนักผิวไม่รู้สึกเหนอะเลย คือเกลี่ยลงไปเสร็จอะสามารถแต่งหน้าต่อได้ทันทีเลย ไม่เหนียวไม่หนึบไม่ทำหน้าขาววอกนะคะ แล้วก็คือรู้สึกบางเบาไม่หนักผิวเลยอะค่ะ แต่ทีเนี้ย ปกติกันแดดของญี่ปุ่นน่ะจะมีความแบบบางเบาเป็น chemical sunscreen แบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่อะเขาจะใส่แอลกอฮอล์มาเยอะมากๆไงทำให้เนื้อมันบางเบานะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวพิเศษตรงที่ในสูตรของเขาเนี่ยเขียนมาเลยว่า alcohol free กิฟยังงงเลยว่าทำมาได้ยังไง เพราะว่าเนื้อมันบางเบามากๆจริงๆ สบายกับผิวมากๆจริงๆ แล้วเหงื่อออกก็ไม่ละลายด้วยนะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะไม่ได้เขียนว่ากันน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหมาะกับการใช้ในเมืองใช้ใน everyday use มากกว่า มันจะมีความเหมือนกับเป็น base makeup นิดๆด้วยอะค่ะ ลงไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราลงเครื่องสำอางได้ง่ายขึ้น ลงรองพื้นได้ง่ายขึ้น ถัดไปนะคะมาถึงรองพื้นนางเอกของแบรนด์ Kohgendo แล้วจริงๆเนี่ยเขาจะมีรองพื้นหลายสูตรนะคะ แต่ว่าสูตรที่ดังที่สุดของแบรนด์เขาเลยคือตัว Aqua Foundation ตัวนี้ละค่ะ กิฟนะคะเลือกสีมาเป็นเบอร์ 113 ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาจะมีสีหลายเฉดมาก จะมีสีแนวชมพู แนวโทนอมเหลือง แล้วก็แนวโทน olive นะคะ ส่วนตัวกิฟเลือกอันนี้เป็นสีโทน neutral อมเหลืองมา คือจะมีเบอร์ 113 เป็นสีอ่อน แล้วก็ 123 จะเป็นสีที่ค่อนข้างเข้มกว่า รองพื้นจะเลือกยากนิดนึง แล้วสีส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเฉดอมชมพูไปซะเยอะ เพราะว่าเป็นรองพื้นญี่ปุ่น แล้วก็เน้นขายฝรั่งเนาะ อยู่ในขวดที่เป็นขวดพลาสติก แต่ว่าหน้าตาคล้ายแก้ว อันนี้ก็คือชอบเพราะว่ามันไม่แตกดีนะ แล้วก็เป็นหัวปั๊มแบบนี้ เนื้อของรองพื้นมีความเหลวเกลี่ยง่ายนะ ตอนลงผิวตอนแรกอาจจะรู้สึกเย็นๆเบาๆนิดนึงด้วยนะคะ เวลาใช้เนี่ยจะใช้ลงกับฟองน้ำก็ได้หรือลงกับนิ้วก็ได้ ด้วยความที่ texture ของรองพื้นตัวนี้จะเป็น light to medium coverage คือค่อนข้างเบามากเลย ถ้าอย่างกิฟเนี่ยกิฟชอบอะไรบางเบานะคะ กิฟก็จะใช้เป็นแปรงแต่งหน้านะลงรองพื้นมันก็จะยิ่งบางลงไปอีก แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติใครอยากให้มันปกปิดมากขึ้นนะคะ อาจจะใช้เป็นฟองน้ำหรืออาจจะใช้เป็นนิ้วลง ก็อย่างที่บอกว่าเป็น light to medium coverage แต่ว่าลุคที่ได้อะมันจะเป็นลุคกึ่งซาตินกึ่ง matte คือมันจะดู matte ลงไป แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะยังมีความฉ่ำนิดๆอยู่ คือไม่ได้ matte สนิทนะคะ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นอะไรที่เหมือนกับลงไปแล้วเหมือนกับเราผิวดี เหมือนเราเป็นคนผิวสวยตามธรรมชาติ เหมือนเป็นลุคแบบไม่ได้ลงรองพื้น แต่ว่าดูผิวดีตั้งแต่เกิดอะตอนแรกอะกิฟก็ไม่คิดว่ากิฟอาจจะชอบขนาดนี้ เพราะว่ามันเป็นรองพื้นที่แบบบางเบามากทุกคน จะตอบโจทย์มากสำหรับคนที่อยากได้รองพื้นที่ไม่รู้สึกว่ามีรองพื้นอยู่บนใบหน้า ไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนึบนะคะ แล้วก็ลงไปแล้วมันจะเนียนมากเลย มันจะไม่เค้กไม่เป็นคราบด้วยนะ แล้วบางมาก แต่ในขณะเดียวกันอ่ะมันจะทำให้ดูผิวผ่องผิวดูมีออร่า รูขุมขนที่บริเวณจมูกเนี่ยก็คือจะเลือนไปนะคะ แล้วรองพื้นตัวนี้เป็นรองพื้นที่หลาย ๆ คนบอกว่าอายุเท่าไหร่ก็ใช้ได้ เพราะว่ามันจะไม่ตกร่องค่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณมีริ้วรอยมีรอยร่องลึกอย่างเงี้ยที่ใช้รองพื้นตัวอื่น ๆ แล้วตกเป็นร่องสีเข้มขึ้นมาตัวนี้จะไม่เป็นเพราะว่าเนื้อมันบางดี แต่ทีนี้ด้วยความที่มันเป็น light to medium coverage มันก็จะไม่ปกปิดพวกแพนด้าปกปิดรอยดำรอยแดงบนใบหน้าไม่ได้ปกปิดมาก แล้วรองพื้นตัวนี้ด้วยความที่เนื้อมันเป็น matte กึ่งซาติน ไม่ต้องลงแป้งก็ได้ คืออันนี้เป็นจุดที่กิบชอบ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนกับมันรู้สึกบางอยู่บนใบหน้าโดยที่เราไม่ต้องลงแป้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งสามารถใส่แมสต่อได้โดยที่แบบมันไม่หนึบไม่ได้ติดแมสออกมาค่ะ สีลงมาตอนแรกนะคะ มันจะค่อนขาวนิดนึง แล้วก็จะดูค่อนชมพูนิดนึง แต่พอลงไปกับผิวสักพักประมาณ 5 นาทีเนี่ยมันจะคืนกับผิวไป แล้วสี 113 เนี่ยเป็นสีที่ค่อนพอดีกับผิวกิบพอดี ตัวนี้เป็นรองพื้นที่ไม่ออกซิไดซ์เลย ลงมาตอนแรกยังไงสียังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ แล้วตกบ่ายแล้วเนี่ยสีก็จะไม่ drop ไม่หมองด้วย กิบให้ติดทนพอสมควรเลยนะ เพราะว่าเนื้อมัน light to medium อย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวตกบ่ายมันก็คงหลุดคงหมองคง drop ไป แต่จริงๆแล้วอ่ะคือไม่เลยคือติดทนมาก ในแง่ความคุมมันอ่ะกิบว่าตัวนี้ก็คุมมันได้ประมาณนึงไม่ได้คุมมันมากนะคะ แต่ว่ากิบอะบอกอะไรมากไม่ได้เพราะว่ากิบอะธรรมชาติกิบอะเป็นคนผิวแห้ง แล้วผิวกิบอะไม่ได้มันมากอยู่แล้ว ตกบ่ายก็จะรู้สึกว่ามีความฉ่ำๆขึ้นมาบริเวณข้างแก้มนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ดูมันมาก ไม่ได้ดูมันเยิ้มนะ ส่วนตัวก็เลยคิดว่าคุมมันได้พอสมควรเลยทีเดียว ทีนี้เรื่องของคนผิวแห้ง ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ข้างจมูกกิบอะมีความแห้งขึ้นเยอะๆนะคะ จะมีเป็นความเป็นคราบเกาะกับจุดแห้งตรงนั้นได้นิดนึง แต่ว่า มันจะไม่ได้ทำให้ผิวส่วนอื่นอะแห้งขึ้น เพราะฉะนั้นกิฟว่ารองพื้นตัวนี้เป็นรองพื้นที่เหมาะกับคนผิวแห้งกับผิวผสม ที่ไม่ได้มีปัญหาผิวแห้งผิวเป็นขุยมากๆอะค่ะ แบรนด์นี้นะนอกจากเรื่องของบำรุงผิวแล้วเนี่ยเขามี makeup item ด้วยนะ อันนี้นะคะกิฟได้ blush on palette แบบนี้ของเขามาด้วยนะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็น blush ที่มีความเก๋เพราะว่าในตลับเดียวเนี่ยจะมี 2 สีเลย เท่าที่อ่านดูเนี่ยเหมือนจะมีแค่ 2 เฉดนะคะ ก็คือเบอร์ 01 ที่กิฟได้มาจะเป็นโทนชมพู แล้วอีกเฉดนึงเนี่ยจะเป็นโทนสีส้มนะ เขาจะมี blush อันเล็กจิ๋วมาให้แบบนี้ด้วย แล้วก็เนื้อ blush เนี่ยจะแคบค่อนข้างเล็กเลยทีเดียว ส่วนตัวกิฟว่าการออกแบบอันนี้มันจะใช้ยากนิดนึง เพราะว่ากิฟเป็นคนที่ชอบใช้แปรงพุ่มใหญ่ไง คือให้กิฟใช้แปรงพุ่มเล็กๆแบบนี้ปัดแก้มกิฟรู้สึกว่ากิฟไม่ถนัดนะคะ แปรงกิฟไม่สามารถปัดลงไปแยกสีได้กิฟก็เลยปัดรวม2สีเลย อันนี้เนี่ยเป็น blush ที่เนื้อบางเบาให้ look แบบ dolly นะ แล้วก็สีเนี่ยมันจะออกเป็นสีแบบชมพูอ่อนๆบางๆแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้ให้สีจัดจ้านมากนะ ซึ่งกิฟก็เป็น look ที่สุภาพดีแล้วสีก็สวยดี สีก็ติดทนดีด้วยนะคะ แต่ว่าสีมันจะไม่ได้จัดมากเป็นสีแบบอ่อนๆ ใสๆ item สุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นลิปสติกรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะ แพ็กเกจดูดีมีความแข็งแรง เท่าที่ดูเนี่ยมีหลายสีให้เลือก ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 10 สีนะคะ เนื้อของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเนื้อที่เหมือนลิปสติกค่อนใสอะคือตอนที่ทาลงมาที่ริมฝีปากเนี่ยจะลื่นเกลี่ยง่าย จะรู้สึกบางเบาเหมือนไม่ได้ทาอะไรบนริมฝีปากเลย ตอนความรู้สึกตอนแรกเนี่ยจะชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็จะมีความแบบรู้สึกมีมอยเจอไรเซอร์อยู่บนริมฝีปาก แต่ในขณะเดียวกันน่ะก็เนื้อจะบางเบาด้วย แล้วพอลงไปสักประมาณ 20-30 นาทีอะกิบรู้สึกว่าความชุ่มชื่นนั้นมันจะเริ่มหายไปแล้วก็ look อะมันจะดู matte ขึ้น แต่ว่าสีที่ได้อะจะเป็นสีแบบใสๆเยลลี่เยลลี่ออกแบบบางๆเบาๆไม่เข้มนะ การให้ความชุ่มชื่นบนริมฝีปากเนี่ยกิบให้ปานกลาง คือไม่ได้ให้ความชุ่มชื่นมากนะคะ ความติดทนตัวนี้กิบว่าไม่ได้เยอะมากเนาะกิบได้ลอง 2 สีเนาะสีแรกคือ BE 02นะคะอันนี้เป็นสีเบจเบจออกแนวสุภาพสุภาพทาไปทำงาน เน้นแบบไม่ฉูดฉาดเป็นสีเนื้อเนื้อ nude nude นะ กับสีที่ 2 นะคะคือ OR 01อันนี้คือสวยดีเลยเป็นสีส้มอม coral นะคะ ไม่ติดชมพูนะเอาละค่ะก็จบแล้วสำหรับรีวิววันนี้นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ส่วนตัว star product จริงๆของแบรนด์นี้เลยอ่ะกิฟยังยกให้ตัวรองพื้นอยู่นะ แต่ที่เป็นเซอร์ไพรส์มากๆ เราใช้ดีมากๆ อยากจะแนะนำเลยอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว cleansing wipe ของเขาที่กิฟว่าแบบเฮ้ยเด็ดเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิฟขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ